โอ้ แอกหวานแอกหวานแอกหวาน ลงไปมึงนะ
เออ
ลงอยู่เฉยๆลงอยู่เฉยๆ
ไอ้หามึงรู้เฉยรู้แล้ว ผมจำได้จำได้จำได้น้องนี่น้อง
ลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อวัด
ชื่อวัด โอเคชื่อจริง
ชื่อจริงนี่บัตรผมอยู่นี่
อ่าชื่อจริงบอกมาเลยครับชื่อจริงนามสกุล
เรียกของจอน
โอเคครับ
ไม่ต้องกลัว
อยู่เฉยๆลุงอยู่เฉยๆฟังอาสาพูด อยู่เฉยๆครับ
ครับผมมือเงียบ มือน่ะเงียบ เงียบเงียบ
นั่นๆถุงมือในกระเป๋าผมก็ได้พี่
ไม่มีอะไรครับ
อ่าลุงอยู่เฉยๆครับ
ครับผม
เอาก๊อตก๊อตมันมีก๊อตใหญ่อยู่อ่ะมีก๊อตใหญ่อยู่ อ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนี้
เดี๋ยวเบา ขอบคุณครับ
อ่าลุงอยู่เฉยๆครับลุงอยู่เฉยๆ อ่าแป๊บนึงนะอ่ะ ลุงอยู่เฉยๆก่อนลุงลุงอยู่เฉยๆอ่า อ่า อ่าลุงอยู่เฉยๆไม่ต้องขยับอะไรครับเดี๋ยวผมในนี่เอง ฟังอาสานะครับ
กินเหล้ามาปะเนี่ย
ได้ไหม
กินเหล้ามาไหม กินมาด้วย ถูกต้องเป็นโรงงานที่ตอนสิบเจ็ดหนึ่งเจ็ดวอสิบอยู่แล้วก็รถน้ำของในพื้นที่วอสิบอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
รถเก็บไม่ให้ไม่ตาย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยกให้
ตรงนี้หนึ่งนะ
โอเค
ต้องเรียกเลยไปเลย
อ่าโอเคผมเข้าใจครับ
โทรศัพท์ไม่เห็นเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวยายการโทรไปจะได้รู้ว่าอยู่โรงพยาบาล
เออรู้แล้ว ธรรมชาติ
ลุงอยู่เฉยๆครับลุงอยู่เฉย
น้องเอลุง
ๆหมดเลยหมดเลยก็ได้พี่
เสียการรักษาอยู่ไหน
หรือว่าเอาเอานี้ก่อนก็ได้กันกันไกลอยู่ในกระเป๋าข้างๆอ่ะโชคกระเป๋าขวาข้างขวา กระเป๋าขวาขวาขวา อ่ะ ด้านขวานี้ด้านขวานี้ขวานี้ อ่ะ
อีกรอบหนึ่งนะ
ว่าอีกนิดเดียวจะเข้าภายในตัวโรงงานแล้วยังไม่มีอาสาวสิบที่เกิดเหตุเพิ่มเติมจากโซนสิบเจ็ด
อ่ะกันไกล
ตัดเลยนั่นน่ะทิ้งเลย
เช้านี้จะกวาดได้ไหม ไม่ออกก็กวาดไม่ได้นะ
ขาขยับได้ไหม ขาขยับได้ไหมลุง
อะไรว่า
ขาขยับได้ไหม
ได้ได้ได้
เหยียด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 ไป
ได้ได้ได้
แขนคอคอแขนคอคอ
พรุ่งนี้ผมจะกวาดได้ป่ะเนี่ย เช้าเนี่ย
แค่หัวเดียวตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่
เฉยเฉยเฉยอยู่เฉยที่อยู่เฉยก่อน
ลุงอยู่เฉยๆครับลุงอยู่เฉยๆครับ ได้ไหม อ่ะใส่มาเลย
กอดมา
อ่า ว่าไป อ่าขอบคุณมากครับผม
ลุงอยู่เฉยๆครับ
อยู่เฉยก่อนอยู่เฉยก่อน
อ่ะ พร้อมยัง
กอดอกไว้กอดอกไว้กอดอกกอดอก
ไม่มีไม่มีพร้อมยังครับ หนึ่งสองสามลุงอยู่เฉยๆครับ
อยู่เฉยนะ
หนึ่งสองสาม ขยับนะครับ ลุงลุงฟังครับลุงฟัง
สุขสี่หนึ่งสามเปลี่ยน
เบื้องต้นในพื้นที่นาดี วงกว้างหรือไม่แล้ว ใกล้เคียงโรงงานมากแค่ไหน
แจ้งว่าถ้าข้ามกำแพงได้ก็เข้าโรงงาน
แล้วเตยแล้วเตยขอแอลกอฮอล์ด้วย แล้วเตยแล้วขอแอลกอฮอล์ด้วยเลือดเต็มแขนเลย แอลกอฮอล์เลือดเต็มแขนเลย
ใกล้เคียงหรือไม่เปลี่ยน
ลงมาโดนไป
อะไร
เก้าห้าศูนย์ สอบถามหาว่าแปดเป็นผมแล้วก็จะถ้าวงเว้นจะจัดกำลัง ที่มา
ศูนย์ยังไม่สองแปดว่าเป็นวงกว้างเพียงใดแจ้งว่าถ้าข้ามกำแพงได้ก็เข้าตัวโรงงานเปลี่ยน
สามหกสิบหนึ่งเป็น
สิบเก้าห้าหก
รถไฟเฉพาะกิจปฏิบัติการศูนย์
กอดอกไว้นะ
ที่เป็นการศูนย์
รถซาเล้งผมอ่ะ
อันนี้
เดี๋ยวจัดการให้ลุงเอาไว้
รถซาเล้งผม
อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่พ้น
ปล่อยลุงอยู่เฉย
แจ้งแล้วเป็น
เดี๋ยวมันจะเป็นหนักกว่านี้นะ
ติดตามว่าแปดเป็น
ไม่ถึง
ซาเล้งซาเล้งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมดูให้ โอเคนะ
ครับผม อะไรเนี่ย
เอาละใต้คออ่ะนี่อะไร
ขยับขยับเลนเข้า
ข้างโรงงานใช้น้ำหนึ่งหัวฉีดในขณะนี้ยังคงมีแสงเพลิงไหม้อยู่
เฮ้ย
รถน้ำเพียงหนึ่งคันนะครับใช้น้ำหนึ่งหัวฉีดยังคงไม่เป็นผล
ตกลงนี่คือมันเข้าตัวโรงงานแล้วถูกต้อง
อันนี้อะไร
ตายตั้งเป็ด
ไม่เอาเนี้ยสายเนี้ย
คิดว่า
สายเดียวพอสายเดียวพอสายเดียวพอ
ไปเดี๋ยว
อันเนี้ยสายนี้
ส่งข้อความติดตามไม่
อ่ะพอสายเดียวพอสายเดียวพอ ไม่เป็นไรสายเดียวพอ
อันนี้หมดเลย
หากมีเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบ
ไปหลังไปหลัง
ขอดูไปนะลุง
เอาเตย หนึ่งสองสาม
อุรุพงศ์วแปดเพิ่มเติมรับแจ้งจากคนสิบเจ็ดสองเจ็ดซึ่งวสิบในที่เกิดเหตุแจ้งว่า
เอากลางอะไรก็ได้
เพลิงอยู่ในระหว่างการลุกไหม้ตัวโกดัง
แอลกอฮอล์หน่อย
วแปดลูกภาพในระบบอุรุพงศ์สิบเก้าห้าสอง
อ๋อคนนี้ก็นั่ง
ยี่สิบเจ็ดสามหกเปลี่ยน
อ๋อสิบแล้วนะไม่รู้เคสเดียวกันหรือเปล่าแต่มีรถน้ำเพราะว่าสิบสองคันไม่หน่อยเดียวครับ
กลางนะเต้ยขึ้นรถเลย ขึ้นขึ้นรถก็ได้ส่งกลาง ฉีดละฉีดละ
รับแจ้งจาก
บำรุงบำรุงบำรุงเมืองยาวเลย กลางกลาง
ยังไม่สงสัยว่าเป็นที่เดียวกันหรือไม่เนื่องจาก แล้วแจ้งว่าลุกไหม้คนเล็กน้อย เก้าห้าสอง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงครับ
แจ้งหากมีกำลังใกล้เคียงวอสี่สนับสนุนได้ห่างไกลวอสามสิบห้าตามปกติ และในตัวโรงงานดังกล่าวผลิตเป็นแค่ จบ
อุรุพงศ์ทราบ อุรุพงศ์ถ่ายทอดวแปดจากเป็นหน่วยสามหนึ่งจากการวสิบสามประชาสัมพันธ์ จากอาสาที่วสิบในที่เกิดเหตุแจ้งว่าเป็นเหตุสองศูนย์หนึ่ง ภายในตัวโรงงานเพียงเท่านั้นยังไม่ลุกลามเข้าสู่โกดังแต่อย่างใด ในที่เกิดเหตุโรงงานประกอบกิจการ เม็ดพลาสติก แจ้งถึงกำลังอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยหาที่ตั้งห่างไกลให้วสามสิบห้าไว้ก่อน หาที่ตั้งห่างไกลให้วสามสิบห้าไว้ก่อนช่วงนี้รถน้ำวสิบจำนวนหนึ่งคันแต่ช่วงนี้น้ำหมดอยู่ในระหว่างวสิบตรวจรถน้ำเพิ่มเติมอุรุพงศ์สิบเก้าห้าแปด
อย่าบอกมาได้ควันดำ
หัวหลุดเหรอ
เก้าสองสองยกเลิกครับม้วนหัวกลับดีกว่า
ลุงแกะออกปะวะ
อืม
สิบเก้าสองสองยกเลิกที่หมายอุรุพงศ์สิบเก้าห้าแปด
แกะออกทำไมเนี่ย แกะออกทำไม ขยับนั่นแหละ ทีหลังอย่าไปแกะนะพันออกแล้ว
เพิ่มเติมมาหาที่ เจ้าวอสี่สนับสนุนที่หมาย เป็นไปได้ รับแจ้งจากลูกค้าที่วอสิบ เข้าทาง โรงงานปูนนกอินทรี จะเข้าได้สะดวกที่สุด
โดนด่าแย่แกะออก
แต่ขอใกล้ๆเคียง
โดนได้แล้วกู
แจ้งว่า